สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสี่ยใหญ่พามานำเสนอรถ
เดี๋ยวขับออกไป
หกล้อ
ขับออกไปข้างนอกกัน
เอา เดี๋ยวมาฟังเสียงเดี๋ยวสิขับมาเบิ้งข้างนอก สองคันนี่ขายเลยครับขาย คันข้างในเด้
ขายคือกันเบิดทุกคัน
เออนี่สามคันเลยครับ ติดเคียงฟังเสียงซื้อเลยดอก มันหลายคัน
บ่ยับออกไป
อ๋อ นี่ครับขายเลยครับสามคันนี่ อันนี้120แรง นี่110ครับ NKR 110ครับเอกสารลงทะเบียนชุดโอนครบด้วยครับ
โอ้เรื่องใหม่ห้องรอ
ลืมเอาขอนออก ราคาเบาๆครับราคาเบาๆครับตัวนี้ ราคาบ่ฮอดแสนครับนี่ ผู้ใดสนใจครับกิ้งกลางมาได้2909ครับนี่ มาเบิงมาเบิง ผู้ใดสนใจครับ รถหกล้อ ราคาอีแตน รถหกล้อราคามอไซค์ ใช้งานปกติ
กระจกขึ้นลงเลยสองทาง
คัสซีถือว่าโอเคครับตรงไหมพื้นไหมครับ ใส่เปิดประตูเบิ้ง
ครับผม แผงประตู
โอ้เบาะงามเลยตัวนี้
ครับแผงประตูมีเบิดเดอร์กำลังใส่ครับ
แผงประตู ห่างประตู มีครบครับ
นี่
เบาะ หุ้ม VIP เลยข้างเทิง ลายตาข่าย110แรง NKR 110แรงครับ
แค่ห่างครับ
แท่ห่าง
ปี35
ปี35เครื่องดีเกียร์ดี
สุดยอดเลยครับ
เอกสารครบ
ครับภาษี ขาดเดือน
ภาษีขาดเดือน
ครับผม
เอกสารชุดโอนครบภาษีขาด เดือนครับบ่ฮอดปี
บังกะซี่บังกะซี่แต่กับกะซี่งามงาม
คัสซี่ก็ถือว่าสวยเลยนะครับนี่ เผาเดิม
เดิมๆครับ
เดิมโรงงาน นี่เผาเดิมโรงงานครับ
อยากให้เบิ้งนี่ครับหน้าจอใส่ได้เบิ้งเลยครับเด้อ นี่ครับ
นำเสนอ
ไฟหน้าปงหน้าปัดใส่ได้หมดเลยครับเกความร้อนเกนี่ใส่ได้หมดเลยครับ
ใส่ได้หมด
ครับเป็นบ่นะ ครับผมไฟฟืน
โอเคระบบไฟใส่ครบ
ปันฝน
โอ้ปานฝน ใส่ได้
ครับผม
โอเค
ออด
เสียงออดกระดังอีก
ดังครับ
แม่ ของแท้ครับ เดี๋ยวมาชมรอบคันครับ
นี่สแตนเลสด้วยครับนี่
อ๋อฝาท้ายแตนเลส
สแตนเลสครับ
ทะเบียนสวย
ทะเบียนสวยครับ
9 9หน้า9หลัง โอ้ ผู้ใด หาไว้ใส่งานนะครับราคาเท่าใดก่อน
99,000 บาทต่อรองครับ
99,000 บาทต่อรองอีกครับมีคอกเหล็กอีกต่างหากด้วยครับนี่
ครับผม
99,000 บาทครับรถอีแตนก็ยังแพงกว่านี้เนาะ
ครับผม
เบื้องนี้อันนี้รถ6 ล้อมีเล่มทะเบียนพร้อมอีกต่างหาก
ภาษีก็ได้ภาษีก็ได้ครับภาษีบ่ขาด
ภาษีบ่ขาด นี่ครับขาดเดือนครับ ผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางมาได้ครับได้คอกเหล็กพร้อมตะคอกนี่ก็บ่แม่น
หมื่นกว่าบาทครับ
โอ้เป็นหมื่นเนาะตะคอกไหม
กระจกเลยมันกระจกเลยครับ
กระจกขึ้นลงได้ปกติ
ครับผม
นี่กระจกขึ้นลงได้ปกติครับ
ล็อกได้คันนี้ล็อกกุญแจได้
โอ้ล็อกได้ประตูล็อกได้
ครับล็อกกุญแจ ล็อกได้ครับเวลาไปส่งของส่งมั่นนี่เขาอยากล็อกนี่
ผู้ใดหาขนไม้ขนฟืนขนมันเขาหัวเขาสวนครับราคาถือก็รถอีแตนครับ รถอีแตนคันละแสน200,000ครับอันนี้ 99,000 บาทครับต่อรองได้อีกเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจกิ่งก้างเข้ามาได้ครับมาเลือกมาชมมาลองขับได้เด้อครับเด้อพิกัดอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กิ่งกลางมาได้ผู้ใดสนใจให้เบิ้งรอบๆคันครับ เบิ้ง หูแหนบบรรทุกได้แหนบยังโก้งคงนงอยู่
แนบนี้ขออธิบายหน่อยนึงครับเสริมแล้วครับ
ครับผม
พร้อมสำหรับหมอสำหรับบรรทุก พญาแหนบ
งูพญาแหนบ <laughs>
ครับใส่แล้วครับพญาแหนบมุดเบิดเกาอยู่เบิดครับผม
เออ
แท็กซี่สวยบ่มีหักบ่มีบวมหรอก ครับผม นี่แหละ บางคนสแตนเลสนะครับ
โอ้บางคนสแตนเลสอีก
กับฝาท้ายสแตนเลสครับ
โอ้ว่ามันสีขาวสีแม่นตัว
บ่ครับผมเอาแม่เหล็กมาดูดบ่ดูด อันนี้เลสแท้ครับ
เหล็กแท้ 304
304ครับเกรด304
เอาแม่เหล็กมาลองแล้ว
ล่องแล้วครับบ่ดูด
ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมาไหนเด้อ รถหกล้อ ราคา 99,000 บาทครับ ต่อรองได้อีกครับ มาต่อรองหน้ารถเลย ผู้ใดสนใจครับ ยิงกลางมา หารถเข้าฮั้วเข้าสวน ขนไม้ขนฟืนครับ บ่ต้องไปซื้อแพง รถราคาจับต้องได้
ครับ บ่ต้องย้านเรื่องทะเบียนชัดเจน
เออ บ่ต้องย้านว่าบ่มีทะเบียนเด้อครับเด้อ ทะเบียนพร้อม เอกสารชุดโอนครบ ผู้ใดหาอยู่ครับ มาเลย ตั้งแต่คอกเหล็กนี่ก็หลายบาทแล้ว เนี่ย ให้เบิ่งคัสซีอีก เบิ่ง คัสซีงามอยู่เด้ครับ นี่ คัสซีงามอยู่เด้ กิ่งกลางมาได้ เครื่อง 110 แม่นบ่ 110 แรง NKR 110 แรงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับผม ผู้ใดหารถบ้าน รถใช้งาน ผู้ใดมีรถอยู่บ้าน อยากซื้ออยากขายฝากได้เด้อครับเด้อ อยากได้รถหกล้อ 10 ล้อ รถแมคโคร รถไถครับ สามารถฝากซื้อฝากขายได้ ผู้ใดมีรถอยู่บ้าน อยากซื้ออยากขาย ติดต่อเข้ามาได้ครับ
พิเศษมื้อนี้ครับ
อ้าว พิเศษมื้อนี้เถ้าแก่ว่า
เช็คระบบไฟให้ทั้งคัน
เออ เฮ็ดไฟให้หมดทั้งคัน
ครับผม ตกลงซื้อแล้ว ถ้าบ่มีคนขับกลับ หรือว่า
ส่งพร้อม
มีบริการส่งพร้อมครับ อ๋อ คุยกันนอกรอบได้
คุยนอกรอบได้
ครับผม
ถ้าบ่ไกลเกินไป
ครับผม
บ่เกินจักกิโล
100 โลครับ
บ่เกิน 100 โลส่งได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ